ไตรกลีเซอไรด์700แต่ไม่มีอะไรที่บ่งบอกเลยคือ ภูนะคะธิตาภามุกดาวิจิตรค่ะ อาชีพก็จริงๆก่อนหน้านี้เคยเป็นเจ้าหน้าที่การเงินมาก่อน ปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจนูสกินค่ะ อายุก็ใกล้เลข 4แล้วค่ะ 38 ปีค่ะ เป็นคนหนึ่งที่เป็นภูมิแพ้หนักมาก แล้วก็เป็นหอบหืดด้วย ครั้งสุดท้ายที่เป็นเลยเนี่ยคุณหมอบอกว่ากำลังจะเป็นถุงลมโป่งพอง ใช่ แต่นั่นก็ยังไม่ได้เหตุผลหลักที่เราเริ่มกลับมาตระหนักเรื่องของสุขภาพค่ะ หลักๆเลยเนี่ยเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะแฟนเนี่ยก็คือตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็เจอไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ย700 จุดที่พีคคือไตรกลีเซอไรด์700แต่ไม่มีอะไรที่บ่งบอกเลย คือเขาไม่มีอาการอะไรเลยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ละ ต้องกลับมาดูแลตัวเองจริงจังละค่ะ ก็มีโอกาสได้รู้จักกับนูสกินแล้วก็ ageLOC TRMe ค่ะ ณ ตอนนั้นก็เริ่มทั้งสองคนไตรกลีเซอไรด์ของแฟนจาก 700 กว่านะคะ ลงมาเหลือ 250 และสิ่งที่อัศจรรย์ใจมากๆกับภูคนหนึ่งที่เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ หุ่นเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมในแบบที่ก่อนที่เราจะมีลูก แล้วก็เจ๋งมากๆค่ะ ภูมิแพ้หอบหืดที่ภูเป็นมาตลอดอะปกติอะเราต้องเข้าโรงพยาบาลนะทุกปี แล้วก็ยาพ่นเนี่ยเอาไม่อยู่หอบต้อง admit หรือต้องเข้าห้องฉุกเฉิน แต่หลังจากที่ใช้ ageLOC TRMe มาค่ะภูไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่หอบอีกเลย เราก็เพิ่งมารู้ว่าเอ้ยสินค้าตัวหนึ่งอะค่ะที่มันอยู่ในเซตอะคือตัว Life Pack มันเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วย และภูว่านั่นก็จะเป็นหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ภูหายเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดด้วยค่ะ ถ้า 3 ชิ้นใช่ไหมคะ ตัวแรกเลยค่ะ TRGO โปรตีน แต่ละวันเราควรกินโปรตีนให้ถึงให้เพียงพอ เราถึงจะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น TRGO เนี่ยด้วยความที่เป็นโปรตีน plant-based และเป็นโปรตีนล้วนเป็น 1 ตัวเลือกที่คุณเลือกแน่นอน ตัวที่ 2 แน่นอนวิตามิน LifePak ค่ะ พอเรากินโปรตีนเพียงพอ วิตามิน LifePak คือ 1 ตัวช่วยที่จะสามารถให้วิตามินมากกว่า 33 ชนิด และพอเราได้รับวิตามินที่เพียงพอผิวพรรณเราดี สุขภาพเราดี องค์ประกอบร่างกายเราดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของภูค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ต้องเป็นหนึ่งใน Beauty Gadget ของกลุ่ม ageLOC ก็คือ Lumi Spa ค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเรานะคะ เราจะบำรุงผิวหน้าได้ดีแค่ไหน แต่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนการล้างหน้าและ Lumi Spa นะคะ ล้างหน้าพร้อมปั่นคอลลาเจนให้ผิวทำให้เราเนี่ยผิวดูเด็กแล้วเด้งดึงตลอดค่ะ หลายๆ คนน่ะอาจจะเริ่มกลับมาดูแลตัวเองในช่วงที่เราเริ่มป่วยหรือเราเริ่มมีปัญหาสุขภาพแล้ว แต่วันนี้ปูนมองว่ามันดีกว่าไหมถ้าเราจะป้องกันก่อนการรักษา เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรากำลังมองหาสิ่งที่ดีที่สุด แล้วปลอดภัยอ่ะปูว่า Pharmanex ของนูสกินตอบโจทย์ที่สุด เพราะวันนี้เราได้มาตรฐาน 6S นะคะสามารถทานต่อเนื่องได้อย่างปลอดภัย ไม่ส่งผลต่อตับและไต ก็มั่นใจมากๆว่าถ้ามีโอกาสได้ใช้นูสกิน ได้ใช้ Pharmanex หรือแม้กระทั่ง Beauty Gadget เนี่ยคุณจะเป็นหนึ่งคนที่สุขภาพดี แล้วก็ดูดีขึ้นในเวอร์ชันที่คุณเป็นในแบบที่ดีที่สุด